สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ Papabenz Guitar Shop ครับผม ตอนนี้ทุกคนได้ยินอะไรไหมฮะ นี่เสียงจี่ไหมฮะ นี่ผมเปิด Master Volume สุดแต่ว่า Volume ผมเปิดแค่ เลข2เอง ถ้าผมเปิด Volume อีก มันก็จะยิ่งดังถูกไหม ทีนี้ เราจะใช้ชีวิตอยู่กับมันยังไงฮะ หลายคน เขาเรียกว่าเป็นปัญหาโลกแตก ใช่ไหมว่าเอามันไม่อยู่เลยครับผมเกลียดการทำไงไม่ให้กีตาร์ผมจี่ครับทำยังไงไม่ให้แอมผมจี่ครับพี่ครับแอมผมจี่มากเลยทำยังไงดีไฟอะไรต่ออะไรบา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 หาที่กองไฟหาไอ้นั่นไอ้นี่โหคือเยอะแยะไปหมดนะเดี๋ยวผมจะ ให้เข้าใจกับ เหมือนกับว่าจะอธิบายการอยู่ร่วมกับมันดีกว่า สำหรับผมนะที่สำหรับผม ทีนี้ผมอยากจะบอกทุกคนว่าเสียงจี่เนี่ย มันคือเสียงที่มาพร้อมกับความสุดยอดของเสียงกีตาร์นะครับ เสียงจี่มันมาพร้อมกับการขยายเกณฑ์ที่ บ้าคลั่งการขยายสัญญาณกีตาร์ที่บ้าคลั่งนะ การ sensitive ของปิกอัพที่ทำงาน หนักหนักหนักหรือว่าทำงานรีดศักยภาพของปิกอัพให้มันเต็มที่หรือว่าเขาเรียกว่า bandwidth ที่มันกว้างย่านที่มันกว้างนะครับ dynamic จากลูกบิดจากสายจาก pick จากการกระแทกจากการเคาะ หรือ feedback ที่ มือกีตาร์ใฝ่ฝัน นะครับในการ feedback ที่ amp จาก feedback เข้ามาที่กีตาร์หรืออะไรต่างๆนานาเสียงคางยาว sustain ทุกอย่าง มันคือเสียงจี่เลยมันคืออันเดียวเสียงจี่ถ้ากีตาร์เราไม่จี่ นะครับไม่จี่เลยเนี่ยหรือเงียบเลย กีตาร์เราก็จะเหมือน หมาน้อยหมาน้อยที่ไม่สบาย <laughs> นะ ทีนี้ สิ่งที่มาจากการจี่มันมาจากอะไรบ้างนะครับมีจากหลายสาเหตุอยู่เหมือนกัน ซึ่ง มันไม่สามารถบอกได้เลยว่าที่บ้านของคุณน่ะมันจี่เพราะอะไรหรือสถานที่ที่คุณใช้ณขณะนั้นเนี่ยมันจี่เพราะอะไรนะฮะแต่ว่าแน่นอนผลลัพธ์ของความจี่อันนี้พูดถึงกรณีที่ไม่ใช่จี่แบบกาวหลุดนะถ้าจี่กาวหลุดนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้อันดับแรกเราจะเช็คไงว่ากาวหลุดไม่หลุดเราก็ถ้าจับที่กีตาร์แล้วเสียงจี่มันเงียบลง มันก็คือเท่ากับข้อกาวไม่หลุดนะครับ อันนี้ผมปิด volume นี่ขนาดผมปิด volume นะเนี่ยถ้าผมเปิด volume นะ เป็นไงสะบัด แล้วถ้าผมจับ มันก็จะจี่น้อยลงเห็นนะ จี่น้อยลง อ้าว <laughs> อย่างนี้คือจี่สะบัดงี้เล่นไม่ได้ใช่ไหมทีนี้แต่ผมจะมีวิธีการ control กับมันว่าถ้าเราจะเอาให้มันอยู่เนี่ยเรามีวิธีการยังไง อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิด volume ที่กีตาร์ให้มันจี่ได้อย่างชัดเจนแล้วก็ใช้ปิกอัพตัวหน้านะให้มันจี่สะบัดเหมือนที่มันจี่กว่าปิกอัพผสมใช่ไหมให้มันจี่ออก เปิดตัวนี้เลยให้มันจี่ ดูนะ ทีนี้มาดูที่ setup โมกีตาร์ไอ้ตู้นี้มันโมแหลกนะครับก็จะงงๆหน่อยเอาเป็นว่าง่ายๆก็คือตรงนี้เป็น presence ก็คือแหลมนั่นแหละ presence คือแหลมอันนี้คือเบสแล้วผมปิดเบสเลย แล้วก็ mid ผมเปิด mid สุดเลยนะหมุนไม่ได้ด้วย mid ผมเปิดสุดเลยเนี่ย แหลมผมเปิดอยู่ที่ประมาณ3นะครับแล้วก็ผมเช่าช่องนี้ก็คือเป็น volume ของ control อันนี้ ผมเปิดอยู่ที่ประมาณ 3 2หรือ3เนี่ยแหละ ทีนี้ เสียงจี่มันมาจากอะไรมันมาจากเสียงแหลม เสียงแหลมไม่ได้หมายความว่าตัว treble อย่างเดียวนะมันคืออะไรที่มันออกแหลมมาแม่งจี่หมด presence มันจี่มันออกแหลมใช่ไหมถ้าผมลดลง เนี่ยมันก็จี่น้อยลง mid ถ้าผมลด mid ลง มันก็จี่น้อยลงเห็นนะถ้าผมลด แหลมลงอีก ผมลดทุกอย่างลง ก็จี่น้อยลงอีกนิดนึงผมลด volume ลง มันก็จี่น้อยลงแน่นอนมันเบาลงใช่ไหม ทีนี้ผมจะไม่เอาอย่างเงี้ยนี่ผมจะทำยังไงบ้างผมจะ control ที่กีตาร์ได้ไหมผมเปิดกับทุกอย่างสุดใหม่ก่อน โอเค พอผมจับ ปุ๊บเห็นไหม มันก็ จุ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊บใช่ไหม ทีนี้ ผมก็จะมีวิธีการอยู่รอดกับมัน อีกวิธีหนึ่งสมมติเวลาผมเล่นอยู่ที่ร้านหรืออะไรเจอที่มันแบบไฟไม่ได้เรื่องไฟไม่ได้เรื่องหรือใช้งาน ไฟร่วมกับสปอตไลท์อะไรพวกนี้ก็จะมีปัญหาจี่มาก โอเค ทีนี้เรามาดู ถ้าผม ใช้เปียบหน้าถูกไหมผมใช้ปีหน้าผมเปิดสุดเลยโอ้โหจีมาก ผมลด เห็นไหมคืออะไรผมเหยียบพื้น เท้าผมเหยียบพื้นนะ แล้วผมยกเท้าออก ถ้าเกิดว่าเราใส่รองเท้า ถ้าเราใส่รองเท้าหรือมีพรมก็จะช่วยได้ประมาณนึงอันที่ผมยกเท้าไว้ไว้บนเก้าอี้ไว้บนขาเก้าอี้ สิ่งที่ผมทำก็คือผมจะลดโทนลง ลดโทนลงที่ผมเปิดโทนสุด เฮ้ยมันจี่ว่ะผมลดโทน อันนี้ในปิกอัพอย่างเดียวฉะนั้นปิกอัพหน้าเนี่ย มัน control ด้วยโทนตัวหน้าใช่ไหมโทนตัวเดียวตัวหลังมันไม่เกี่ยวตัวหลังมัน control ที่ปิกอัพกลางปิกอัพ bridge ปิกอัพ middle ทีนี้เวลาผมเล่นแน่นอนเวลาผมเล่นปุ๊บ เวลาโซโล่ผมจะไม่เล่นปิกอัพหน้าอยู่แล้วใช่ไหมเราก็เล่นปิกอัพผสมเอ้ยไม่ได้โซโล่เวลาเราเล่นคอร์ดหรือทึมอย่างเงี้ย พอเล่นผสมปุ๊บพอผสมปุ๊บมันเป็นตัวหน้าตัวหลังปุ๊บตัวหน้าก็อยู่จะถูก control ด้วยปิกอัพไอ้ volume ไม่ใช่ volume เดี๋ยวโทนตัวหน้าโทนตัวคนแรก ปิกอัพ mid ถูก control ด้วยโทนตัว2ทุกคนจะสังเกตได้เห็นว่า มันจี่เราลดทีนี้เราลดโทนตัว2ออก มันจะเงียบนิดนึงมันจะแบบว่ามันยังจี่อยู่แต่ว่า มันจะน้อยลงถ้าผมเปิดสุด เห็นนะ มันจะมีทีนี้ผมทำยังไงผมจะลด อีกก็คือผมจะลด present ที่แอมลง สักหน่อยแต่จะเปิดจากที่เปิด10ผมก็เปิดสัก7หรือ8 mid ก็ประมาณ7หรือ8แน่นอนว่าขนาดถ้าเกิดว่าผมเล่นความดังเท่านี้ มันจะดังเกินไปผมก็ลดความดังลงหน่อยผมก็จะลดความดังลง เพราะเมื่อกี้ผมเปิดดังมาก ความดังไอ้ความจี่เริ่มหายแล้วนะเริ่มผมเริ่ม control มันได้แล้ว ผมลด volume มาอีก นะลด volume ก็จี่น้อยลงแล้ว เปิดอีกหน่อยให้มันอิ่ม เห็นไหมกลายเป็นฟังสุดเหมือนจี่เลยแล้วทุกครั้งที่ผมหยุดเล่นที่ผมคุยเนี่ยผมก็จะปิด volume เลยแล้วผมกลับมาเล่นใหม่ผมก็มาเปิด เห็นนะมันก็จะได้กลับมาถ้ามุดผมโซโล่ แน่นอนผมโซโล่ผมบิดขึ้นใช่ไหมผมก็ ผมกลับมาเล่นคอร์ดใหม่ผมก็บิก็ผมก็กดไอ้นี่ลงมา volume ลงมา อันนี้คือหมายถึงว่าเราเปิดทุกอย่างที่แอมให้มันแรงพอประมาณให้มันแรงแรงไม่พอประมาณจริงๆมันแรงเยอะกว่าสำหรับหลายคนแหละ เห็นไหมมันก็จะสามารถ control ที่กีตาร์ได้ฉะนั้นผมก็ไม่จะแบบเฮ้ยแม่งจี่วะลดแหลมเอ้ยคือจี่วะลดแหลมผมก็จะเปิดทุกอย่างให้ที่แอมเนี่ยให้มัน ได้ที่โทนที่ผมต้องการไว้ volume ให้มันโทนที่ผมต้องการไว้แล้วก็มา control ที่กีตาร์ แต่ถ้าเกิดเอาใหม่ผมเปิด ที่แอมน้อยผมจะแก้ที่แอมก่อนสมมตินะผมแก้ที่แอม ผมเปิดได้น้อย ผมแทบจะปิดแหลมเลย ปิดแหลมเลยแหละแหลม presence แทบจะปิดเลย ผมเพิ่มใช้เป็นเบสแทน แล้วผมพยายามจะให้มันหายจี่ด้วยที่แอม มันดังไปใช่ไหมผมมาลดเลย เห็นไหมมันจี่สมมติผมทำแบบที่หลายๆคนทำ ผมเปิดทุกอย่างสุดผมไม่สนใจละผมเปิดทุกอย่างสุด ผมไม่ control มันแล้วผมก็เล่น เฮ้ยปิกอัพหน้าจี่จังเลยครับ แก๊กผสมไม่จี่ ก็เลยแม่งเก๊กเดียวเงี้ย อย่างโซโล่ปิกอัพหน้าหน่อย โอ้เสียงจี่มาแล้วครับ ถ้าผมจะลด volume นี้ตัวหน้า ให้มันหายจี่เฮ้ยมันก็หายจี่แต่ เสียงอย่างบาง เห็นนะมันก็จะบางแล้วทีนี้ผมจะทำไงผมก็ เนี่ยมันไม่มีน้ำเสียงผมเปิดสุด กับลดลง ความบางเท่ากันเลยมันมาแค่ความดังนะ เห็นนะฉะนั้นเราปรับที่แอมให้โอเคก่อนเดี๋ยวไปพึ่งไปกลัวจี่ ผมปรับให้แอม เอาก่อนอย่าเพิ่งไปกลัวจี่ ไม่ต้องแคร์ ที่เราต้องการนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่านี่อันนี่ตะกี้ผมไม่หมุนเนี่ยผมไม่ได้หมุน volume นะเราสังเกตน้ำเสียงนะผมหมุนแค่ทุ้มกลางแหลมที่ผม set up ที่ผมต้องการ เห็นไหมถ้าเกิดว่าเรา บิดให้มัน break up ที่ EQ ให้มัน break up เนี่ยผมไม่ได้แตะ volume เลยนะเห็นนั้นน้ำเสียงมันหนาขึ้นปะหนาขึ้นเป็นแบบปื้นๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าคนอื่น โดยคนโดยทั่วไปทำก็คือเขาก็จะลด EQ ที่แอมเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดปัญหาถูกป่ะไม่ให้มันมีจี่ให้มันเงียบอะไรแล้วแต่เพื่อลดพวกความแหลมอะไรลงให้ไม่ให้มันจี่ โอเคพอผมไม่ทำอย่างนั้นปุ๊บผมเปิดทุกอย่างให้เต็มอิ่มให้มันบิดให้มันอิ่มเลย แล้วผม control ด้วยกีตาร์เอา โดนด้วยกีตาร์เอา จี่ใช่ไหม ผมก็ลดโทนหน้า ผมเปิด โทนตรงนี้สักประมาณสัก4โทนตัวนี้ผมเปิดประมาณสัก7แล้วก็ลด volume ลงเพื่อให้พอดีกับการตีเล่นคอร์ด เห็นไหมเสียงมันอิ่มกว่าเยอะเลยนะเสียงมันอิ่มกว่าเยอะเลย แล้วผมโซโล่ก็บิดขึ้น ไม่จี่เลยนะ แล้วผมบิด volume เห็นนะ เนี่ยผมไม่แก๊กไหนเนี่ยแก๊กกลาง แก๊กหลังแก๊กหน้า แก๊กไหนไม่มีจี่แต่เท่ากันหมด คือมันมีจี่นิดๆแหละเนี่ยมันต้องมีบ้างแหละ แต่ว่ามันเท่าหมดเลยไหม ผมนี่ปุ๊บผมจะโซโล่นะ เห็นนะ หรือถ้าเกิดว่าผมต้องการแบนบูบูผมต้องการผมก็บิด ต้องการเนื้ออีกผมก็บิดโทนขึ้นมา แล้วผมก็มาลด volume ลดโทนเอา เวลาผมหยุด หรือผมอาจจะหยุดผมก็ปิดไปเลย อันนี้คือ trick นะครับ ของผมก็คือ ปรับที่ amp ก่อน แล้วถ้ามันจี่มันอะไรเนี่ย เราลงมา control ต่อที่นี่ เพราะว่า ไอ้ตรงเนี้ยมัน control ง่ายมันใกล้มือเรา แล้วพวกนี้เขาดีไซน์มาเนี่ย มันไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อทุ้มกำแหลงอย่างเดียว มันแก้ปัญหาพวกจี่พวกอะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะเจอหน้างานได้ว่ามันจะมีลักษณะไหนแล้วมันใกล้มือ มันใกล้มือเรานะเราอย่ากลัวความจี่นะแต่เราต้อง control เสียงจี่ให้ได้ อย่าไปกลัวมันเพราะเสียงจี่นั้น มันบ่งบอกถึงเสียงที่ มีกำลังมี power มีแรงผลักมี headroom ที่สูงมีอะไรต่างๆนะมันมีพลังอ่ะ แต่ว่าความพลังนั้นมาพร้อมความจี่เราอย่าไปกลัวมัน แต่เรา control มันให้ได้ด้วย volume ด้วยโทนแรกด้วยโทนที่2และการเลือกใช้ต่างๆนานานะครับ โอเคครับ